สวัสดีครับฟาร์มศักดิ์สิทธิ์ต้องท่าแค มาดูตัวชันโรงนะครับว่าเขาบินออกไปข้างนอกแล้วก็บินกลับมาในรังเขาเก็บอะไรมาบ้างนะครับ มาดูกันนะครับนี่คือตัวชันโรง นี่มาดูกันนะครับ ว่าเขาไปขนอะไรกลับมาในรังบ้างนะครับ เรามาติดตามดูตัวชันโรงนะครับที่บินกลับมาในรัง เขามีอะไรติดที่ขามาบ้างนะครับเป็นอาหารของเขาหรือว่า นี่ตัวนี้นะครับเมื่อกี้มีขี้ชันนะครับ ขี้ชันหรือว่ายางไม้ติดขามานะครับเมื่อกี้นะครับ ชนิดแรกที่เขาขนกลับมานะครับมีขี้ชันหรือว่ายางไม้นะครับ เดี๋ยวเราดูตัวต่อไปนะครับ ว่าชันโรงงานเขาขนอะไรกลับมาในรังบ้างนะครับ ติดตามดูนี่นะครับ นี่ตัวนี้ขาเหลืองๆนี่คือละอองเกสรดอกไม้นะครับ อ่าตอนนี้เราพบสองอย่างที่เขาขนมานะครับหนึ่งขี้ชันหรือว่ายางไม้นะครับสอง ละอองเกสรดอกไม้นะครับติดขาเข้ามานะครับสีเหลืองๆ นี่เราติดตามดูกันต่อนะครับว่าเขาขนอะไรกลับมามั่งนะครับที่รัง ตัวชันโรงนะครับ ส่วนตัวที่ไม่ค่อยเห็นอะไรติดมาก็แสดงว่าเขาอาจจะขนน้ำผึ้งมานะครับน้ำหวานดอกไม้ โอเคครับสวัสดีครับฟาร์มศักดิ์สิทธิ์ต้องท่าแค